ขนมงาอบไส้ถั่วแดง ถ้าใครไม่เคยทำเมนูนี้ทานนะคะ เบลแนะนำมากๆเลย ขนมตัวนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายค่ะ กรอบนอกนะคะ ด้านในเหนียวนุ่มหนึบไปลงมือทำกันเลยค่ะ นมสดจืดหรือกะทิก็ได้ค่ะ 180 ml นำไปอุ่นให้ร้อนๆเลยนะคะ แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 2 กรัม คนผสมให้เข้ากันค่ะ นมร้อนๆนะคะ ดอกจันว่าร้อนๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ 3 ช้อนโต๊ะเทใส่นมได้เลยนะคะ แล้วก็เทผสมลงไปในแป้งเหมือนในคลิปเลยนะ แบ่งใส่ 2 ครั้งค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันไม่ต้องเติมของเหลวเพิ่มแล้วนะคะ คนไปเรื่อยจนกว่าเนื้อของเขาจะอุ่นสามารถจับได้ค่ะ พอสามารถจับได้แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ จนเนื้อเนียน แล้วก็นำมาตบสัก 10-20 ครั้งค่ะ เป็นอันใช้ได้ เรามาขึ้นรูปกันเลยนะคะ แบ่งแป้งเป็นก้อนๆค่ะ แล้วก็มาคลึงที่มือแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทำเป็นแผ่นๆค่ะ ใส่ไส้ถั่วแดงลงไปได้เลยนะ ไส้ถั่วแดงในเบลซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ ไม่ได้ทำเองนะ แล้วก็ปิดก้นเขาค่ะ นำไปคลุกที่งาเลย แล้วก็กดที่มือแบบนี้ไม่ต้องกดให้แบนมากนะคะ แล้วก็จัดทรงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปเตรียมอบกันได้เลยค่ะ วันนี้เบลอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเจ้าเก่าใบเดิมค่ะ ของกาบอนั่นเองนะคะ หม้อทอดใบนี้สามารถใช้แทนเตาอบได้เลยนะ ถ้าใครสนใจหม้อทอดใบนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เบลใช้ไฟ 180 องศาค่ะ 30 นาที เวลาการอบขึ้นอยู่กับขนาดลูกขนมนะคะ ลูกขนมของเบลเนี่ยขนาดเท่ากำปั้นเลยนะ ถ้าไม่อยากอบนานขนาดนี้ก็ทำลูกเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าใครสนใจหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอที่เบลใช้อยู่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ